สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบรถโคตรสวยอีกหนึ่งลำนะ ที่สำคัญเบิ้งได้นี่นี่ไหมนะครับ ลูกค้านะถือเงินสดๆหอบเงินสดๆมาจบมาจ่ายให้เราอีกเช่นเคยนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเราน่ารักมากนะ คันที่ลูกค้ามารับตัววันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner นะครับโฉม Rocco เลย ปี 2019 นะ ราคาเบาๆ จบเงินสดเรียบร้อยนะครับ นี่กำลังออกเดินทางนะ ไป โชคหมานโชคหมานเด้อขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ Rocco คันงามนะครับ ไปละเด้อพุ่นนะครับ เปิดอาดลาด ดากแมบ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 ไปอีกแล้วนี่นะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งลำนะ นี่นะครับ น่ารักมากนะ นี่นะครับนี่ก็เป็นการซื้อขายนะครับ การซื้อขายของเราแบบนี้จริงๆนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร 095-669-8777 095-669-8777 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ